ที่ประหยัดใช่ไหมครับแล้วก็ได้ความแข็งแรงตามมาตรฐานวิศวกรรมนะอันนี้เป็นอันนี้เป็นเป้าหมายนะครับ โครงการนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะทางภาควิชาก็อยากจะเชิญชวนพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมนะประกวดเทคโนโลยีนะครับการก่อสร้างบ้านแบบใหม่ นะครับโดยที่ ให้จับเป็นกลุ่มก็ได้ใช่ไหมครับหรือจับเป็นบุคคลก็ได้นะครับเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตให้บริษัท ธารลมเป็นผู้เล่าให้เราฟังนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนอีกครั้งนะอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับนะมาร่วมกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝึกนะครับความสามารถในนี้นะครับนะก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทางบริษัทธารลมครับ
ครับสวัสดี น้องๆทุกท่านนะครับก่อนอื่นผมแนะนำตัวเองก่อนนะครับผม ธีรพงศ์นะครับชื่อธีรพงศ์ลีลาวัฒนพานิชนะครับ อยู่บริษัทธารลมเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมโครงการและประมาณราคา นะครับ ผมอยู่บริษัทนี้มาปีนี้ปีที่สิบเก้านะครับบริษัทธารลมก่อตั้งมาปีนี้จะครบสี่สิบหกปีเต็ม นะครับ ก็ประสบการณ์มันก็สอนให้เรา ได้หลายๆอย่างนะครับ ทีนี้เรา ก็เลยมองการก่อสร้างของโครงการเราเองว่าปัจจุบันนี้เราเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะแก้ปัญหาได้อย่างไรเพราะอนาคตเราก็ต้องคงต้องเจอแน่ๆนะครับก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อจะหา เทคโนโลยีในการก่อสร้างบ้านรูปแบบใหม่นะครับ ทีนี้ปัญหาที่เราพบปัจจุบันเนี่ยนะครับว่าบ้านที่เราสร้างมานะครับเรา คุณภาพต้องบอกคุณภาพ มันจะค่อยๆด้อยลงเพราะว่าช่างฝีมือในตลาดหายากนะครับปัจจุบันถ้าน้องๆเนี่ยเข้าไซต์งานก่อสร้างมีน้องคนไหนเคยเข้าไซต์งานก่อสร้างไหมครับ มีไหมครับ ถ้าน้องเข้าไซต์งานก่อสร้างเนี่ยน้องจะพบว่าแทบจะไม่มีคนไทยอยู่เลย นะครับจะเป็นต่างชาติซะส่วนใหญ่ นะครับ ทีนี้พอเป็นต่างชาติเนี่ยภาษาเราก็คุยกันยากนะครับแล้วก็คุณภาพเขาก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการเท่าไหร่ นะครับพอเราเจอปัญหาเรื่องแรงงาน พอวิกฤตปีห้าสี่น้องๆรู้ไหมครับเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็นสามร้อยบาท หาคนงานไม่ได้เลยนะครับ บางโครงการคือปิดเลย เนื่องจากหาคนงานไม่ได้ นะครับ คนงานหนีไปภาคไหนหมดครับ ภาคอุตสาหกรรม ทำไมผมต้องตากแดดได้สามร้อยผมอยู่ในโรงงานมีแอร์ด้วยเย็นด้วยก็ได้สามร้อย หนีหมดเลยนะครับ ผ่านไปประมาณครึ่งปีค่อยๆมีแรงงานกลับมานะครับ นี่ก็คือวิกฤตแรงงานนะครับ ประกอบคุณภาพนะครับทำให้เราเจอปัญหาว่าเราส่งมอบบ้านลูกค้าไม่ทัน นะครับ คุณภาพที่ส่งก็ไม่ไม่ตรงใจลูกค้า ปรากฏว่าลูกค้าปัจจุบันเองก็เข้าใจว่า ตรวจบ้านเองก็ไม่เป็น นะครับ ก็เลยจ้างวิศวกรมาตรวจ นะครับ ถ้าน้องเข้าเน็ต search ปั๊บจะเจอรับตรวจบ้านนะครับ ถ้าเราจ้างลูกค้าจ้างวิศวกรมาตรวจเนี่ยปัญหาที่โครงการจะเจอคือหนึ่งหลังเนี่ย รายการมา สี่ร้อย รายการ น้องรู้ไหม สี่ร้อย รายการเนี่ยเก็บงานเสร็จครั้งที่หนึ่งลูกค้าก็ให้ คิว ซี เจ้าเดิมมาตรวจ ก็จะมีอีกประมาณร้อยรายการ นะครับ ร้อยรายการเก็บงานเที่ยวที่สองเสร็จให้ลูกค้ามาตรวจ ลูกค้าก็ให้ คิว ซี มาตรวจ คิว ซี จะพาสทันที นะครับ แต่ลูกค้าฉลาดขึ้น เปลี่ยน คิว ซี ใหม่ เจออีกสองร้อยรายการ นะ คิว ซี คนแรกตรวจไปแล้วนะ รวมทั้งหมดเมื่อกี้ไป สี่ห้าร้อย รายการ รายที่สองมาเจออีกสองร้อยรายการนะครับ ปรากฏว่าปัญหาที่พบคือผู้รับเหมาอยู่ไม่ได้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายที่เก็บเนี่ยทางเราไม่ได้จ่าย เพราะว่ามันเป็นการสร้างของผู้รับเหมา ยังส่งมอบบ้านไม่ได้ ลูกผู้รับเหมาก็ต้องเก็บ ค่าใช้จ่ายผู้รับเหมาก็บวม พอบวมปั๊บเขาอยู่ไม่ได้นะฮะ ผลกระทบก็กลับมาบริษัทว่า บ้านก็เลทนะฮะ ราคาผู้เหมาก็อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวจะไม่มีผู้เหมาอีกนะครับ สุดท้ายก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เป็นที่มาของโครงการว่า หนึ่งก็คือคุณภาพไม่ได้ สองก็คือก่อสร้างเสร็จไม่ตรงตามเวลา พอไม่ตรงตามเวลาเนี่ย เนื่องจากลูกค้าเนี่ยจะมีสัญญาเป็นธรรม นะครับ พอสัญญาเป็นธรรมคือส่งบ้านไม่ทันปั๊บ ไม่ได้เนี่ยเขาจะคิดค่าปรับบริษัททันที นะครับ นี่เป็นที่มานะครับ ทีนี้ โครงการเนี่ยอยากให้น้องๆช่วยนะครับ หาเทคโนโลยีการก่อสร้างรูปแบบใหม่ ทีนี้น้องๆทราบไหมว่าปัจจุบันเนี่ย ประเทศเราเนี่ยมีการก่อสร้างระบบไหนบ้าง มีน้องทราบไหมครับ รูปแบบแรกที่เราใช้ก็คือ conventional method ก็คือระบบดั้งเดิมที่เราใช้ก็คือหล่อในที่ ถูกไหมครับ หล่อในที่นะ พอพัฒนาการมาหน่อย ก็จะเป็นระบบเสาคานสำเร็จ ตัวนี้นะครับ ระบบเสาคานสำเร็จ คือหล่อจากโรงงานมาเป็นคานเป็นเสาแล้วยกมาประกอบหน้างาน นะครับ พอพัฒนาการไปหน่อยก็จะเป็นระบบผสมละ ก็จะเป็นเสาคานสำเร็จบวกกับตัวผนังที่หล่อมาเป็นชิ้นประกบ นะครับ พัฒนาไปอีกก็จะเป็นระบบ prefab นะครับ คือหล่อเป็นผนังเป็นแผงมาเลย นะครับ แล้วยกมาประกอบหน้างาน อันนี้คือทำที่โรงงาน ปัจจุบันนี้เขาจะมีอีกระบบหนึ่งก็คือ Tunnel Form อันนี้เป็น Tunnel Form นะครับ จะเหมาะกับพวกอาคารพาณิชย์
เดี๋ยวผมจะไปดู
นะครับ หรือตึกแถว นะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยของเราเองก็มีระบบงานก่อสร้างของ ญี่ปุ่นเข้ามา น้องๆเคยได้ยินบ้าน เอส ซี จี Heim ไหมครับ เคยได้ยินไหมเคยเข้าไปดูตามบูธงานไหม อ่า งานงานสถาปนิกหรืองานก่อสร้างอ่ะ มันเปิดโอกาสให้น้องๆเข้าไปหาความรู้นะ อ่าพวกนี้ต้องไปแล้วเราจะเห็นวิวัฒนาการของมัน ระบบบ้าน เอส จี House ก็คือระบบงานก่อสร้างบ้านของญี่ปุ่นซึ่ง เขาผลิตจากโรงงานโดยใช้โครงเหล็กประกอบเป็น unit unit หนึ่งก็คือส่วนที่เขาแผนว่าประมาณสองเมตรนะครับเป็นหนึ่ง unit แล้วมาประกอบกันให้เป็นบ้าน นะครับ อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้าน้องตามข่าว ในประเทศไทยไม่มีนะแต่ต่างประเทศมีการ ก่อสร้างบ้านโดยเครื่องปริ้นสามมิติ เคยได้ยินไหมครับ อ่าเพิ่งออกข่าวไปเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้ว ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่โทษทีจีนผู้เหมาจีนคิดค้นขึ้นมาก่อสร้างบ้านนะครับโดยใช้เครื่องปริ้น นะฮะอันนี้ก็คือเทคโนโลยีที่ มีให้เราเห็นละทีนี้ โครงงานเนี่ยให้น้องๆหาที่ยังไม่มีใช้ในประเทศไทยนะ น้องอาจจะคิดเอง ก็ได้หรือ ไปหาดูประเทศอื่นๆในทั่วโลกมีระบบงานก่อสร้างบ้านรูปแบบไหนบ้าง สามารถเอามา apply ใช้กับประเทศไทยได้ไหม นะอันนี้ก็จะง่ายกว่าที่เราจะคิดเอง ใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดน้องๆสนใจเนี่ยมันจะมี ตารางที่จะให้น้องๆเนี่ย สามารถเข้าดู เยี่ยมชมโครงการของธารลมนะครับได้ก็คือวันที่สิบหก มีนาวันจันทร์ นะครับรอบเช้าก็จะเริ่มจากเก้าโมงนะครับ ออกจากที่นี่เก้าโมงนะครับแล้วก็จะมาส่งนักศึกษาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะครับรอบบ่ายเราก็จะออกจากที่นี่บ่ายโมงครึ่งนะครับจะมาส่งตอนห้าโมงสี่สิบห้าอ่าสามโมงสี่สิบห้า นะครับถ้าน้องสนใจ ไปดูหน้างานก่อนก็ได้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก่อสร้าง conventional method มันเป็นยังไงนะครับปัญหาที่พบเป็นยังไงคุณภาพที่ได้เป็นอย่างไร นะครับ ก็ ลองไปดูก่อนเพื่อให้เกิดไอเดียนะฮะแล้วน้องก็ search หาดูว่าวิธีไหนเหมาะกับงานก่อสร้าง โครงการนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวหรือทาวน์เฮาส์ นะครับ พื้นที่ก็ไม่เล็กกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ โทษทีครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจะเป็นบ้านขนาดกลาง ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบจะเป็นบ้านขนาดเล็กนะครับเราก็กำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไป พื้นที่บ้านนะครับงั้นบ้านสองชั้นพื้นที่รวมกันก็ร้อยอัพอยู่แล้วนะครับ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสมัครเป็นรายบุคคลก็ได้หรือเป็นรายกลุ่มก็ได้ นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเอกสารที่จะต้องส่งตอนประกวดมีอะไรบ้างคร่าวๆนะครับ ครับ เอกสารที่เราใช้ที่ส่งจะต้องมีประกอบด้วยแบบ นะครับแบบแปลนรูปด้านรูปตัดคร่าวๆประกอบนะครับ แล้วก็ เราเลือก ระบบงานก่อสร้างแบบไหนบอกมาด้วยเรียกว่าอะไร นะครับ แล้วก็มีขั้นตอนการทำยังไงมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้าง นะครับ เสร็จแล้วก็ เทคโนโลยีใช้เนี่ย ใช้เทคโนโลยีอะไร นะครับถ้ามีเอกสารประกอบเพิ่มเติมก็แนบมาด้วยนะครับ ทีนี้ตัวรายละเอียดกับพวกกำหนดการปฏิทิน น้องๆดูในเว็บไซต์ได้นะครับรู้สึกอาจารย์อาจารย์วิโรจน์ใส่ไปเว็บไซต์แล้วใช่ไหมครับ ครับอันนี้เป็นปฏิทินคร่าวๆนะครับ ก็เราตัดสินกันรอบแรกก็ส่งเอกสารมาพูก่อนถูกต้องไหมนะครับรอบที่สองก็ ถ้าพูผ่านแล้ว ก็มา present นะครับ present ก็จะประกอบด้วยคณะกรรมการ ทางมหาลัยกับทางบริษัท นะครับ แล้วก็พอเราตัดสินรอบสุดท้ายรู้ผู้ชนะ เราก็จะไปมอบรางวัล กันวันเกิดบริษัทธารมพอดี นะครับ ครบสี่สิบหกปีเต็มวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ ครับ ทีนี้เกณฑ์การตัดสินนะครับผมก็เหมือนเกณฑ์คร่าวๆมา ก็คือถ้าเป็นเทคโนโลยีก่อสร้างที่ไม่มีใช้ในประเทศไทยมาก่อนแล้วก็สร้างได้จริงนะครับสามสิบห้าคะแนนนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ใช้แรงงานน้อยก็จะได้อีกยี่สิบห้าคะแนน เป็นเทคโนโลยีที่ ผลิตออกมาได้คุณภาพนะครับ ก็จะได้อีกยี่สิบห้าคะแนน ระยะเวลาก่อสร้างน้อยก็จะได้อีกสิบคะแนนถ้าเกิดเป็นเทคโนโลยีที่ที่ใช้วัสดุในประเทศเป็นส่วนใหญ่ก็จะได้อีกห้าคะแนน นะครับ ทีนี้เมื่อกี้อาจารย์วิโรจน์บอกแล้วเงินรางวัลนะครับก็จะมีรางวัลที่หนึ่ง สองหมื่นบาทรางวัลที่สอง หนึ่งหมื่นบาทรางวัลที่สาม ห้าพันบาทนะครับ ทีนี้ น้องๆสนใจเนี่ยสมัครได้ที่ธุรการ ภาควิชาวิศวกรรมโยธาคุณไอซ์ครับ ครับทีนี้ถ้าเกิด ติดขัดหรือสงสัยนะครับจะสอบถามผมโดยตรงก็ ที่เบอร์ นี้นะครับอีเมลผมก็ได้ นะครับ มีน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ
ครับ
ครับ
ไอ้กรณีที่ส่งรูปแบบภาพตัดนะครับถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่า
ครับ
เราจะใช้แบบบ้านพื้นฐานที่เขาใช้ทั่วไปเช่น บ้านพักคนชราหรือว่า เราต้องออกแบบบ้านขึ้นมาเองครับ
ได้หมดครับไม่จำกัดคือวัตถุประสงค์อย่างเดียวคือเราต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆที่ยังไม่มีใช้ในประเทศมาก่อน นะครับเราถ้าเกิดสมมติว่าน้องหามาได้นะครับแล้วทางบริษัทร่วมกับอาจารย์พิจารณาคงเทคโนโลยีนี้เป็นไปได้ นะฮะเราก็จะไปต่อยอด อาจจะต้องสมมุติว่าเป็นเทคโนโลยีของ แอฟริกาน้องได้มาบอกเป็นเทคโนโลยีอย่างนี้ดีครับใช้แรงงานน้อยใช้เครื่องจักรคนเป็นส่วนใหญ่คุณภาพออกมาดี นะครับมีรูปประกอบอะไรประกอบปรากฏว่าทางสมมุติว่าทางอารมณ์สนใจ ทางอารมณ์ก็จะบินไปดูงานที่นู่นซื้อโน้ตฮาวมานะฮะเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเป็นต้นนะครับ มีน้องๆท่านอื่นสงสัยไหมครับ
ผมว่าไอ้คือแบบบ้านนี่จริงๆคือเพื่อเป็นไอเดียใช่ไหม
เรียกเป็นไอเดียครับ
สาระจริงๆมันคือเทคโนโลยีที่ใช้ไงใช่ไหม แล้วจริง
ครับจริงๆที่เราถามเนี่ย ก็เป็น นวัตกรรมอย่างหนึ่งแล้ว เพราะว่าแนวโน้มของสังคมเราตอนนี้เนี่ย ก็สู่ยุคเกรยุคเกรหมายถึงผู้สูงอายุจะมากขึ้น นั้นถ้าเราคิด facility ต่างๆเนี่ยรองรับกับผู้สูงอายุเนี่ย เราจะขายโอกาสขายได้ในอนาคตค่อนข้างดี
ได้ คือคือเสริมข้อมูลอาจารย์พอดีผมไปสัมมนาของ เอส ซี จี นะครับก็เชิญทางอาจารย์ที่วิเคราะห์เกี่ยวกับตัวเศรษฐศาสตร์มา รุ่นรุ่นผมรุ่นอาจารย์เนี่ย นะครับอีกสิบกว่าปีข้างหน้าเนี่ย จะเกษียณอายุมากกว่าที่ผลิตนักศึกษาเข้ามาชดเชย สองเท่านะ งั้นประชากรในวัยของเด็กที่จะออกไปทำงานเนี่ยจะน้อยกว่าวัยปัจจุบัน ดังนั้นโอกาสการแข่งขันค่อนข้างสูงนะ แล้วก็ประกอบกับตัวแรงงานนะครับแรงงานของไทยที่ผลิตออกมาเนี่ยน้อยกว่าเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย แรงงานที่ที่ผลิตออกมาเยอะสุดตอนนี้ก็คือแรงงานพม่า นะครับ แรงงานที่รองลงมาก็คือมาเลเซีย อินโด ลาว ฟิลิปปินส์แล้วก็ไทย นะครับงั้นแรงงานของเรามีปัญหาแน่นอนถ้าเรายังฝืนใช้ระบบ conventional นะฮะใช้พึ่งแรงงานคนเป็นหลัก ธุรกิจไปไม่รอด นะฮะเราต้องหาเทคโนโลยีมาทีนี้เทคโนโลยีที่พี่กล่าวมาเนี่ย มันจะเหมาะหรือไม่เหมาะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ บริษัทแผนการขายต่างๆสมมติว่าบอกเราบอกว่า เราใช้ตัว พี แฟบ นะครับผลิตบ้าน นะฮะ ไม่เกินสามเดือนเสร็จแล้ว นะฮะทั้งหลัง สร้างทีหนึ่งอย่างน้อยห้าสิบหลัง เพื่อให้คุ้มทุนในการผลิตนะครับห้าสิบหลังถ้าขายไม่ออกหนึ่งคือเราต้องเสียค่าดูแลสองเสียดอกเบี้ย นะฮะงั้นระบบเราต้องมาแมทช์ด้วยว่าเรา เหมาะกับการสร้างบ้านประเภทไหนแล้วเราขายได้ทันไม่ทันด้วยนะครับ
ทีนี้ ถ้าใครมีเพื่อนอยู่ต่างคณะได้ยิ่งดี มีทางสถาปัตย์ ทางไอที หรือแม้กระทั่งทางครุศาสตร์ ซึ่งเขาเชี่ยวชาญในการอธิบายการสอนหรืออะไรเนี่ย ก็จะมีเทคนิคพวกนี้ผสมผสานกับเราเนี่ยทางโยธา ก็ยิ่งได้ความคิดที่เลิศเพิ่มขึ้น โครงการนี้เปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคณะ ของมจธ.ทุกระดับชั้นตั้งแต่ เข้ามาเรียนจนปริญญาเอกได้หมด งั้นเราสนใจหรือรู้จักใครเนี่ยก็ไปคุยไป อาจจะเป็นคู่เป็นมีสามสี่คนเนี่ยนะ ก็ยิ่งดี หรือจะคิดเป็นนวัตกรรมอะไรที่เผื่อน้ำท่วมอีกรอบก็ได้นะ
ได้ได้เหมือนกันนะครับได้
ของน้ำท่วมเนี่ยประเทศทางยุโรปพวกฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ย เขาจะมีนวัตกรรมพวกนี้ พอน้ำมาปุ๊บมีที่ปิด หน้ารั้วเลยนะ พอน้ำไปปุ๊บเขายก ไม่ไม่ไม่ยกลงนะหายไปในพื้นเลย เป็นที่กั้นเขาคิดเคยเห็นไหมใน YouTube ลองเข้าไปดูนะ
ผม ก็เสริมประเด็นของหัวหน้าภาคนิดหนึ่งนะที่หัวหน้าภาคคือ ให้น้องๆเนี่ยกล้าคิดกล้าแสดงออกนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกครับปัจจุบันเนี่ยคือผมเวลาผมสัมภาษณ์ engineer เข้าทำงานเนี่ย จะถามก่อนคือยิงคำถามถ้าคุณตอบได้คุณมีความรู้คุณเชื่อมั่นในตัวเองไหมคุณคิดเป็นไหม ผมจะโยนให้เขาแก้ปัญหาด้วย แก้ปัญหาได้ไหม ถ้าคุณแก้ปัญหาไม่ได้ไม่รู้ผมจะรับไปทำไมเพราะผมต้องรับคุณมาช่วยผมแก้ปัญหา นะฮะงั้นต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้ารับผิดชอบ แก้ปัญหาได้ นะครับ ถึงชวนน้องๆต้องเราต้องกล้าเราต้องมีความกล้า ถ้าเราไม่มีความกล้าเราจะแพ้ทุกเรื่อง นะครับ
เป็นโอกาสแล้วนะ
โอกาสให้พวกเรา ผมว่าทุกคนในห้องนี้เนี่ย เดี๋ยวก็เป็นจบได้จบเป็นวิศวกรจากบางมด แต่จะมีแค่คนเดียวที่จะเป็นวิศวกรจากบางมดที่เสนอเทคโนโลยีแล้วบริษัทธารมเอาไปใช้ มันต่างกันเยอะนะคิดดูนะ คุณบอกคุณจบเฉยๆกับคุณจบแล้วคุณได้รางวัล แล้วมีคนเอาเทคโนโลยีที่คุณเสนอเนี่ย ไปสร้างจริงๆโอ้โหเป็นเรื่องน่าภูมิใจมากนะนะ ถ้าผมย้อนเวลาไปสักยี่สิบห้าปีเนี่ย <laughs> สามสิบปีอาจจะอาจจะ <laughs> น่าอยากจะเชิญชวนให้พวกเรานะครับนะเป็นโอกาสดีนะครับกิจกรรมอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นโอกาสที่เราได้ใช้ความรู้นะครับ นะแล้วก็ได้ได้ได้ exercise ในเรื่องของ จินตนาการนะในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยข้อมูลมัน มันมีทุกหนทุกแห่งนะครับอยู่ที่ว่าเราขวนขวายอยากจะหามันหรือเปล่านะครับ อาจารย์วิโรจน์มีอะไรเสริมไหม
ก็เดี๋ยวอาจจะกังวลว่าเอกสารที่จะต้องส่งเนี่ยมันต้องครบ list ตามรายการไหมก็ไม่จำเป็นไม่ได้ strict ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีละเอียดได้เท่าไหร่เนี่ยมันก็ทำให้ยิ่งมีการสื่อสารและความเข้าใจกับกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยได้มากเท่านั้น แต่ถ้าเราสเก็ตไอเดียปุ๊บวาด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 แล้วมันไม่ครบจริงๆเนี่ยส่งได้ แต่รายละเอียดการอธิบายนี่ควรจะให้ละเอียดพอที่กรรมการจะได้ตัดสินได้ หลักเป็นอย่างนั้น ไม่แน่นะเราอาจจะเป็นผู้คิดค้นอะไรที่ อย่างน้อยก็ถือว่าไม่ได้รางวัลก็ได้เข้าร่วมเนี่ยถือถือว่าเป็นเกียรติงั้นเราไปธารารมเราบอกเนี่ยเราสมัครนะเนี่ย พี่ธีรพงศ์นี่ต้องรับไว้อย่างแน่นอน <laughs> อันนี้กระซิบไว้ก่อนนะกระซิบ
เสริมเสริมว่าเป็นอาจารย์นะบริษัทธารมเนี่ย เอ่อ engineer ที่อยู่ณปัจจุบันนะฮะ มีบางมด นะครับมีจุฬา นะครับมีมอเชียงใหม่ นะครับมีผมคนเดียวที่แกะดำ ผมจบเอกชน นะครับเพราะว่าผมส่งตัวเองเรียนตลอดถ้าผมมาเรียนอย่างน้องๆผมไม่ได้เรียน เพราะครอบครัวฐานะไม่ดี ผมก็ต้องทำงานไปเรียนไปก็เลยต้องเลือกเรียนเอกชน นะก็เลยเป็นแกะดำแกะดำในที่นี้คือหนึ่งคือความสามารถได้ มีความสามารถได้คุณแก้ปัญหาได้ เข้าคณะต้องทำงานได้ ผมพิสูจน์ตัวเองกับลูกพี่ผมเอง นะครับลูกพี่ผมบอกไม่ได้เด็กที่รักวิศวะจะต้อง วุฒิ วิศวะก็คือวสบอย่างเดียว แต่ของผมวสบ อุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิตไม่ใช่วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ผมใช้เวลาสิบสองปีพิสูจน์ตัวเอง นะฮะถึงได้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการ นะครับ นี่คือทางน้องๆมีโอกาสมากกว่า นะครับ
มีคำถามอะไรไหมครับ อะไรก็ได้ที่อยากถามอยากคุย มีไหมครับ ส่งไว้ถามทางนอกรอบทางไลน์ก็ได้นะ หรือจะไปดาวน์โหลดวิดีโอเดี๋ยวคุณบอยเขาก็อัปโหลดให้ในเว็บไซต์อีกที ในรายละเอียดก็ถามได้
เช็คเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง ไหนใครคร่าวๆมีใคร
อ่า
สนใจบ้างคร่าวๆเหมือนกับเออ
ยังไม่ไม่แน่ใจจะส่ง
เดี๋ยวจะลองคุยกับเพื่อนดูเดี๋ยวจะเออ มีไหม มีไหมครับ คือเต็มที่เต็มที่เลยอย่างมากก็คือเราก็ประกวดแล้วก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรก็นั่นคือเต็มที่แล้วเราไม่มีอะไรจะเสีย มีแต่จะได้นะ นะครับ
มีใครบอกจะส่งสองสองอันนะก็ให้ส่งอันเดียวนะอย่าส่งสองอัน กำลังคิดนะ ชวนเพื่อนๆมา
เออพี่พี่ว่าเธอต้องใช้อาจารย์ที่ปรึกษาเธอให้เป็นประโยชน์ก่อนที่จะจบการศึกษา
ใช่ ใช่ ใช่นะ
เธอใช้ ใช้ตัวทำงานแต่ใช้สมองอาจารย์มาช่วยคิดได้นะคะ
ผมคิดว่าเราปรึกษาได้เลยนะอาจารย์ที่ภาคเรา
เออเรามีอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่เยอะมาก
ยินดีอยู่แล้วนะครับนะอาจารย์ที่ภาคเราใจดีทุกคน
ใช่
<laughs> นะยินดีนะยินดียินดี
เพราะปีปีสามปีสามอาจจะยังไม่มี
แม้แม้กระทั่งทางสิ่งแวดล้อมเองนะคะ
ที่ปรึกษาโปรเจกต์
น้องก็ยังมีวิชาบางตัว
คือ
แต่ก็คุยกับอาจารย์
ที่เรียนใกล้ๆ
ผมคิดว่าอาจารย์ที่เรา
ที่ไหนก็ได้
เราก็ถามกัน
สนิทนะคุยได้ทุกคนนะครับนะถามขอความรู้ความความเห็นได้ทุกคนนะครับเรายินดีอยู่แล้วนะครับ นะ
เป็นโอกาสที่เราจะได้ฝึกฝน
แล้วก็ใช้มือถือให้เป็นประโยชน์ด้วยไม่ใช่สไลด์เรื่องอื่นตอนนี้เราจะต้องสไลด์สิ่งที่มันมาจากเมืองนอกเอามาใส่ในไอเดียเรา
คือโอกาสหนึ่งเราก็ได้ทบทวนองค์ความรู้ด้วยนะเทคโนโลยีต่างๆนะพวกนี้มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ของเรานะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ไม่ได้รางวัลไม่ได้อะไรเนี่ยแต่อันหนึ่งที่เราได้แน่ๆคือความรู้นะครับ นะอย่างที่เมื่อกี้ทางทางพี่เขากล่าวไว้อะนะเทคโนโลยีก่อสร้างบ้านตอนนี้มันไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะครับ
เป็นสามมิติแล้วนะครับ
อืมนะ นะครับ แล้วก็แน่นอนเนี่ยคือวันนั้นพอดีมีอาจารย์เกาหลี professor เกาหลีมาที่ภาคนะครับเขาบอกว่า เอ่อเกาหลีเนี่ยเขาจะมีแบงค์นะมีธนาคารเหมือนกับให้ความช่วยเหลือต่างประเทศ เขาบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยหลุดจาก list เขาไปแล้วเพราะถือว่าเป็นประเทศที่ที่พัฒนาแล้วนะครับไม่จนแล้วแล้วพอคนมีสตังค์เนี่ยอันดับแรกคือคิดว่าจะซื้อบ้านก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยพอเราจบไปไม่กี่ปีเนี่ยยังไงเรื่องบ้านเรื่องอะไรเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องมานะครับนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะที่เราจะได้ที่เราจะได้นะครับขวนขวายความรู้นะร่วมกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ทาง บริษัททางพี่มีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ อยาก อยากเชิญ อยากเชิญน้องๆนะครับ ช่วยกันนะครับสรรหาเทคโนโลยีการก่อสร้างรูปแบบใหม่ นะครับ เพื่อเอามาใช้ในประเทศไทยของเรานะครับก็อย่างที่อาจารย์ว่าถ้าเราไม่พัฒนาประเทศคู่แข่งข้างบ้านเราเขาจะก้าวแซงเราไป นะครับเราต้องหนีเขาให้ได้นะครับต้องอาศัยรุ่นน้องๆที่มาแทนพวกพี่ๆนะครับก็ฝากนิดนึงครับ
ครับก็ในนามภาควิชาก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางบริษัทธารมเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับที่สรรหากิจกรรมดีๆมาให้นักศึกษานะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางอาจารย์วิโรจน์นะครับที่ช่วยเป็นผู้ประสานงานนะครับทางทางพี่อีทนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพวกเราด้วยนะครับที่มาฟังในวันนี้นะครับแล้วก็เข้าร่วมในกิจกรรมนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ